วันนี้เทสซี่ว่าจะทำสวนนะคะ จะทำทางเดิน จะเอาขวดมาวางไว้นะ มันก็ ก็ปลูกพวกไม้ประดับ ไม้ดอก แล้วก็ ปลูกของกิน ปลูกอะไรไว้ แต่ก่อนก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่อะค่ะ แล้วก็ มันคลุมหมดเลย ไม่ ไม่มีใครเห็นข้างใน มีขโมยค่ะ ขโมย ขโมยของแล้วมาแอบอยู่ด้านใน แล้วเราก็เลย ก็เลยตัดต้นไม้ใหญ่ทิ้ง ตอ ตอยังอยู่ด้านโน้นอยู่เลยเห็นไหมคะ นี่ตอมัน ตรงนี้ก็ตอ เนี่ยค่ะ ก็ตอมัน ต้นไม้ใหญ่ สูงค่ะ เดี๋ยวเทสซี่จะ วันนี้ก็มีแดดนะ เทสซี่จะทำ ทางเดินสักหน่อย ได้แล้วค่ะทุกคนทางเดิน ได้ มันฝรั่งมาด้วยเห็นไหมคะ ได้แล้วค่ะทางเดินเข้าทางนี้หนึ่งทางนะคะ แล้วเราค่อย มาจัดการทีละสี่เหลี่ยม ที่เราทำไว้ อันนี้ก็อีกหนึ่งทางเดินเข้าไป นี่นี่ก็เหมือนกันค่ะ อีก อีกสี่เหลี่ยมหนึ่ง อันนี้ทางเดิน เข้าไป แล้วด้านด้านนี้ก็ทำให้ เป็นดอกไม้หรืออะไรก็ได้ที่มันสวยๆหน่อย นะคะ ตรงนี้ ปล่อยเป็นหญ้าไว้ ต้นสน ต้นสน <laughs> กำลังโตค่ะ แล้วก็ตรงนี้ถอนหญ้าออก ถอนหญ้าออกตรงนั้นสูงมากเลย เหนียว ถอนได้แค่นี้ ก็มีดอกไม้ เดี๋ยวก็หาดอกไม้หรืออะไรมาเพิ่ม ไม่ให้หญ้ามันขึ้น แล้วก็เอาสะพาน มาวางนะคะ แล้วก็ มี เก้าอี้ ตรงนี้ก็จะทำดอกไม้อะไรให้มันสวยๆ ตรงที่นั่งเนี่ยค่ะ ถอนหญ้าออกแล้ว เหลือดอกไม้เหลืออะไรไว้ แล้วก็เป็นทางเดินอีกทางหนึ่งค่ะ อันนี้ เราก็จัดการกับ แล้วเราก็มาจัดการทีละสี่เหลี่ยม อันนี้เราก็ปลูกไว้แล้ว เราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมัน อันนี้ก็โอเคสวยอยู่ อันนั้นก็ใช้ได้อยู่นะ <laughs> ถ้าเราไม่ปลูกอะไร เดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะ แล้วก็อีกทางเดินหนึ่งเข้าไปตรงกลาง แล้วก็จัดการกับสี่เหลี่ยมตรงนี้ ตรงนี้จะ เอ่อ แผ่นวางหมดค่ะ จะวางแผ่นตรงนี้แผ่นหนึ่ง จะทำให้เป็นหกส่วน เพราะว่าตรงนี้เป็นที่สาธารณะ แล้วก็ที่อยู่นี้มีประมาณหก หกคน หกผู้อยู่อาศัยก็แบ่งๆกันไป แต่ว่าไม่มีใครทำเราก็ทำคนเดียวนะคะ <laughs> เราก็ปลูกคนเดียว แต่ว่าเราแบ่งไว้ อยากจะแบ่งไว้ วันหนึ่งใครอยากจะมาทำก็ ก็มาทำ มาปลูก มาทำอะไรตรง ตรงสี่เหลี่ยมของเราได้เลย ตรงนี้จะทำอีก เอ่อ เอาอะไรมาวางกัน นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเอาอะไรมาวางอีกเหมือนกัน ตรงนี้จะกั้นตรงนี้เป็นสองส่วนนะคะทุกคน ทำทีละสี่เหลี่ยมเดี๋ยวก็สวยเองค่ะ วันนี้แดดดีค่ะ ฝนก็เริ่ม เริ่มมา เริ่มหยุดละ นี่ฝนเพิ่งเริ่มหยุดไป ฝนตกมาเป็นอาทิตย์เลยมั้งคะ สองสามวัน สี่วัน ก็ดิน ดินกำลังเปียกๆ กำลังถอนหญ้าดีค่ะ นี่ก็ถอนไปได้เยอะกองเบ้อเร่อเลยเห็นไหมคะ นะ ถอนไปเยอะ อันนี้ก็จะเอาประดับไว้ก่อนค่ะ ยังไม่รู้จะปลูกอะไร <laughs> ถ้ายังไม่รู้จะปลูกอะไรก็จะประดับ ประดับสวนไว้ก่อน โอเค แล้วจะมา เอา แล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สวนน้อยของเรา วันนี้ทำเมนูง่ายๆนะคะ เหนื่อยแล้วทำสวนมา แล้วก็จะทำ กานเนลโลนีนะคะ มันก็จะเป็นแป้ง อ่ะ แป้งพายแล้วข้างในก็จะเป็นเนื้อ เป็น แครอท เป็น เป็นหัวหอมอะไรพวกนี้ที่เขาผสมกันไว้นะคะ แล้วก็จะโรยชีสฝอยลงไปแล้วก็จะอบค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พ้องพ้องเลยมา แล้วก็เรียงเรียบร้อยแล้วก็จะ อ่า ให้ ให้น้องชองนะคะ ช่วย โอฟ โรยชีสให้ มีการฮัดชุ่มด้วย อะไรเฟเบียงละเชอรี่อะไป ปาตู้ตู้ตู้ปาตู้ จะได้เรื่องไหมเนี่ย กัมซาล่ะเฮีย โอ้ หน้าตา จะได้เรื่องไหมเนี่ย ดูหน้าตาคนทำ เป็นหวัดทั้งปีทั้งชาติ เอาละค่ะ โอ้ มาเอาไปกินอีก เล็กน้อย เอาค่ะ ได้อยู่ คน แล้วก็เอาไปอบนะคะ ร้อย เอ่อ สองร้อยสิบองศา เอ่อ สิบสองนาทีค่ะทุกคน
Attends, attends, je fais.
ก็ มีคนเปิดเปิดเตาอบให้แล้วก็ เข้าไปเลยนะคะ สิบสองนาทีเราจะมาดูกันนะคะ อะไรเฟอร์เม่ ปิดเลยลูก มาดูกันค่ะ เป็นยังไง เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปเสิร์ฟเลยค่ะ อือหือ มาล่ะ เดี๋ยวเขาจะชิมนะคะ เขาจะชิมก่อน เขาบอกกินอันเดียวก่อนแม่ ไงชีส โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชีส เอาชีสไปด้วย อ่า อ่ะ มีนักเก็ตด้วยนะคะ แล้วเขาก็ทำแซนด์วิชของเขา อ่ะ แซนด์วิชของน้องชอง
Si.
อ๋อมาเชลีกัม
Non.
ผัก ไม่มีค่ะ ผักมีแต่ มะเขือเทศแครอท ผักสลัดหมด แล้วเขาก็กินแค่มะเขือเทศลูกเดียวนะ
อืม
มีหลายลูกอยู่ก็ไม่เอา
อืม
<laughs> เด็กน้อย